เพราะว่ารถจอดที่นั่นมันยากเนาะ
ใช่ ไม่ต้องไปแล้ว
โอ้โห
เกิดอะไรจะได้วิ่งหาเร็ว
อ่าศาลก็
ๆที่เขาไปกันเราก็ไป
ตรงข้าม โอ้เนี่ยมันตรงข้ามเนี่ย
หื
ใช่ใช่ตรงข้ามนี้ผมลืมไปนี่เนาะเออ ไม่ไกล เออเออ ก็อยากให้มันจบจบอยู่หรอกเอาหรือไง มันนานเกินไป
นาน
อะไรจะแต่ว่ามันคงไม่จบง่าย
ตอนนี้เราก็กำลังจะ เดินไปรวมกับ
โอ้เนี่ยทีมก็อยู่แถบนี้กันเยอะเลยเนี่ย
กลุ่มพี่น้องของเรา
ถ้าสู้กันสามศาลนะอีกอีกสองปี
อีกสองปี ใช่ ไม่แน่นะสองสามปี
แต่แต่แต่ศาลอุทธรณ์จะเร็ว
เร็วใช่ไหมล่ะ
เร็วฮะเร็ว เพราะว่ามันพิจารณาแค่ข้อกฎหมายเอง
ถ้าไม่มีอะไรไปไปอะไรนะ ไปเพิ่ม มันก็คงจบเหมือนเดิม
ปลูกไปแล้วนะครับนะลงรากแก้วไปแล้วนะตอกเสาเข็มไปเรียบร้อยแล้วยังไงเรา
อ้าวเชฟยันสวัสดีครับ
ใจ
คนดัง
ยังไงเราก็ให้ใจกันซึ่งกันและกัน
เจอคนดังละ
วันนี้ไปติดข่าวเชฟยัน
อ่าไม่มีถอยนะครับ
เจอคนดังก็เก็บภาพเลยสิเรา
สะกิดอ่า ไปสะกิดไอ้
อ้า
ยังไงก็แล้วแต่เดินหน้าอย่างเดียว
นี่ข้างหน้ามันเป็นสิ่งที่
โทษโอ้โทษทีโทษทีป้า
ไม่ยังไงก็ยก
อัปมงคลไงพี่
บังกล้อง
อ่า ไม่ใช่ยกหงอ
อ้า
เอ่อ
ย่างหนอ
เพิ่น
อัปมงคล
เหมือนไปบางคน
กำลังถ่ายป้าหรือบัง
อ่าอยู่ข้างหน้าอยู่ตรงเนี้ย
นะครับนะ
กล้องเพิ่
ตรงหน้ารถ
อันนั้น
นเชฟยันพี่
ตู้นี่แหละ
น่ะขวาย่าง
น้องเอ้ย
อ่า
หนอซ้ายย่างหนอขวายกหนออยู่นั่นนะครับนะ
ซึ่งเขาจะทำให้นักข่าวมาถ่ายซึ่งกองนักข่าวก็อยู่ตรงนั้นอยากให้มาถ่ายมา
อ่า
อืมนักข่าวเยอะ
เห็น แต่ว่าผม
ที่มาหลบอยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะครับ
ผมว่ามันเป็นภาพที่ไม่ดีนะครับ
มันล่มนะครับไม่ใช่
เอ่อ มัน
เราก็
ไม่สงสารเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะ
เออ นี
ครับ
่
เราก็
จะโกรธจะเกลียดเขานี่ ผมว่าไปตีกับเขาได้เลย ไม่ต้องเอาแบบนี้ อ่าครับด่าเขายังไม่พอยังมาทำแบบนี้อีก
หากินกับเขาแล้วยังมาทำกับเขาอย่างนี้
เนี่ยเวรกรรมจริง ๆแล้วก็
พวก
ผมบอกแล้วไงว่า
นะเก็บไว้ให้มันเถอะไอ้พวงหรีดนะที่เอามาน่ะนะครับ
ญาติพี่น้องเขาก็เห็นทำไมไม่มีใครห้าม
นะ
แล้วก็
ไม่นานหรอกเป็นแบบนี้ก็ไม่นาน
เอ่อทีมที่เขาเคยมีทนายอยู่ทนายก็ต้องดูว่ามัน
อีกบ่ดนเด้อน้องลานะเห็นบ่ครับนะเอาไปเยอะไอ้
ถูกต้องหรือเปล่า
นี่ไงคุณคุณ
คุณยูโร
จะไปนอน
ยูโร
โอ้ สวัสดีครับ
จะไปนอน
คุณยูโร
สวัสดีค่ะ
โอ
ป้าช่างบ่มาบ่
้
เขาก็อยู่เยอรมันใช่ไหมอย่างนั้น
เห็นบ่
ป่าช่างว่า
เอาไปจักเร็วเนาะ
เจอคุณยูโรตัวเป็นๆ
เออเอาเอาตามนั้นละ
เจ้าก็สิว่าที่มันข่อยเนาะ
แล้วนะคะ
เดี๋ยวกินข้าวยังอ่ะ
เออโอเค
กินข้าวยัง
คนก็ซาเขาลืมแล้ว
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคอย่างโอเคโอเค
เออ
โอเค
ข้าวยัง ตรงเนี้ยเขามีกับข้าวอยู่กิน
นะเออบ่ส่งสิก่อนเว้ย
เนาะ ไปกดมันอ๋อครับผมอืมใจเย็นๆใจเย็นๆยังไงไป
เออนะครับนะ ไหลละไหลหะไหลหาดไปเบิดแล้วผมนะครับนะไม่ไปส่งซิกนะครับนะ
เดินไป
ลองมือสลับ
เออ
ยังไป
นะครับ
ยังยังไม่นั่นใช่
เบิ่งอยู่
ฮะ
ไหมก็มีไอ้มหา
เดินไปเบิ่ง
เจ้าว่าคุณ
มุนีนะครับ
เขาทำอะไรนะ
แม่เยีย นะครับ
มหามุนีมันถือ
ที่นั่น
นะ
พวงหรีดไว้ตรงข้างหน้าเลย
ก็นี่แหละก็กลุ่ม
พี่
ครับท่านผู้ชม
นี่แหละ
น้องห้อน
ครับ
ฮะ
ห้อนหัวลาน
ตรงข้างหน้าเลยถือพวงหรีด
ก็กลุ่มนี่แหละ
เออมันพันในล้านหรอกมันเก้าแสนเก้าหมื่น
เอาไปห้อยไว้ต้นไม้นะครับแล้วก็เขียนชื่อ ลุงพลป้า
ฝ่ายนั้น
เก้าพันเก้า
แตนติด
ก็มี
สิบเก้านะครับเหลือ
ไว้ตรงต้นไม้ซึ่งอยู่
อ๋อ
อีกหนึ่งแล้วก็ล้านแล้ว
ใกล้ๆ
จริงเหรอ
อ่าสื่อมวลชนตรงนั้นนะครับ
อ่าคุณลุงทิวานะครับนะ
ทำไมทำอย่างนั้น
มันถือมาจริง
สวัสดีนะครับ
ๆแต่ว่า
ผมอยู่บ้านยังตื่นเต้นเลยคุณบุญส่งนะครับคุณนางอ่านางบางนะครับนะ
อ่า ทางการจะแถลงข่าวที่โรงแรมนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่อนุญาตให้มันขึ้นไปมอบ
คุณกำพลนะครับแม่เยียเนี่ยครับกลุ่มนะครับนะ
ดอกไม้ อ่าส้นตีนอะไรของมันนะครับเพราะว่าเขาสั่งห้ามขึ้นเลยนะครับ
เองนะครับนะ เอ่อคุณจิดารัตน์
ถ้าขึ้นเมื่อไหร่ล็อกเมื่อนั้นนะครับ
ตื่นเต้นมากนะครับนะ
เขาเตรียมการไว้แล้วนะครับฝากบอกทุกท่านด้วยสบายใจได้เลยนะครับว่า
เอ่อห้ามทะเลาะกันห้ามอะไรนะครับนะเจ้าหน้าที่แบบเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับนะ
ถ้ามีการแถลงข่าวนะครับ
เราเราลองเดินไป
ไม่มีการ มอบดอกไม้อัน
หากลุ่มน้องมนต์ไป
อันไม่เป็นมงคลของมันนะครับ
ฝั่งโน้นบอก
นี่นี่นี่เขาอยู่ตรงนี้ไปดู
ถ้ามอบก็ไม่เป็นไรนะครับนะมอบก็ใบสีขาวๆก็ตามไปถ้ามอบไปถ้ามอบไป
พวงหลีดของเขาเอาไปให้ผู้สูญเสีย
พวงหลีดนะครับ
มา
ที่นี่ใครบ้างก็ไม่รู้
เพราะเขาเขาก็คิดได้
ป้ากรุณา
เออไอ้ไอ้ไอ้พวงหลีดเนี่ยเขาก็คิดได้พัน
เราเราอยู่ตรงนี้เหรอ เราไม่ไปตรงโน้นเหรอ
พันอ่า
เข้าไปได้ค่ะ
พันมาสามปีแล้วเขา
ป้าเปียกเข้าไปได้
แต่ เข้าไปได้แต่ยังไม่ไปถ่ายรูปด้วยได้นี่
แต่ว่ามองหน้าหน่อยนะอย่าไปอย่าไปส่องกล้องใส่หน้าเขาเดี๋ยวถ้า
อ๋อก
ฝ่ายตรงข้ามเขาจะฟ้องเรา
ระท่อมชมจันทร์
อ่า
ถ้าเราไปส่องกล้องใส่หน้าเขา
เออกระท่อมชมจันทร์นะครับ
ค่ะค่ะ อันนี้ส่องได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้
ไม่ว่านะ ท่านทนายอุทัย <laughs> อย่ามาฟ้องใครเด้อ
เออ
หวังว่าศาลจะเชื่อคำให้การ
เออ
เชื่อคำให้การ
ค่ะเมื่อคืนเจอท่านอยู่
สาว
แอดนาทีอยู่นู่นกลุ่มแอด
พร
ค่ะ
นาทีอยู่
คุณพรทิพย์นะฝากช่อง
โอเค